ยินดีต้อนรับแฟนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องพรชนกเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆที่รักค่ะ เธอกับฉันนิรันดรมาแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็นำเสนอเป็นตอนจบแล้วนะคะ มากับบรรยากาศ เคราฤาษีหน้าบ้านพร้อมกับตุ๊กตาสีสันสดใสนะคะ จากคลิปที่แล้วที่เราขยายพันธุ์เคราฤาษีใส่ตุ๊กตาเนาะ ก็มีความฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูกันค่ะ ส่วนเรื่องราวเธอกับฉันนิรันดรจะเป็นยังไง มาติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ หลังจากที่กิ่งมาอยู่กับครอบครัวกิจเลิศได้สักพัก ในที่สุดฤกษ์งามยามดีในการแต่งงานก็ถูกกำหนดออกมาสักที จากสินแสชื่อดังที่เจ้าสัวสหชัยนั้นนับถือ อีกแค่เดือนเดียว เราก็จะได้เป็นครอบครัวเดียวกันอย่างสมบูรณ์แล้วนะ ทีเอ่ยกับกิ่ง ขณะที่เขาและเธอนั่งมองวิวพระอาทิตย์ตกอยู่ที่สนามหญ้าหน้าคฤหาสน์ ขอบคุณพี่ทีกับคุณพ่อมากนะคะ ที่ช่วยเหลือครอบครัวกิ่งขนาดนี้ ถ้าไม่มีพี่พวกเราคงไม่รอด เธอเอ่ยขอบคุณจากใจจริง ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่เหมือนกัน ที่กิ่งสามารถพูดคุยกับที และเรียกเจ้าสัวสหชัยว่าพ่อได้อย่างเต็มปาก เราเจ้ากันแล้วนะ เพราะกิ่งเองก็ช่วยชีวิตพี่ไว้เหมือนกัน ขอบคุณมากนะครับ ที่ช่วยพี่ แถมยังยอมเข้ามาเป็นสิ่งดีๆในชีวิตพี่อีกอะ ด้วยความยินดีเลยค่ะพี่ที หลังจากที่กิ่งเอ่ยจบ ทั้งคู่ก็โน้มใบหน้าเข้าหากัน ราวกับมีแรงดึงดูด สายตาที่สบประสานอย่างลึกซึ้งนั้น เป็นสิ่งที่ยืนยันได้เป็นอย่างดี ว่าพวกเขามีใจให้กันขนาดไหน และอีกเพียงไม่นาน ความรักของทั้งคู่ก็จะสมบูรณ์แบบ หลังจากที่ได้แต่งงานกันแล้ว สวัสดีค่ะ หวานกันดีจังเลยนะคะ เสียงของหญิงสาวคนหนึ่งเอ่ยขึ้น ทำเอาทั้งสองคนรีบผละออกจากกันทันที กแก้ว กิ่งตกใจจนใบหน้าซีดเผือด พี่สาวฝาแฝดของเธอมาทำอะไรที่นี่ ไง สบายดีไหมจ๊ะ แก้วส่งยิ้มเสแสร้งกลับไป เข้ามาได้ยังไงอะ ทีเอ่ยถาม พอคนใช้ก็เห็นว่าแก้วมา เขาก็เปิดให้ทันทีเลยนะคะ คงเพราะหน้าเหมือนกับกิ่ง ก็เลยไม่ติดใจสงสัยอะไรมั้งคะ เธอยิ้มยียวน ทำไมเหรอคะพี่ที แก้วอยากมาเจอน้องสาวบ้างก็เท่านั้นเอง จะผลักไสกันซะแล้วเหรอคะ แก้วว่าด้วยท่าทางน่าสงสาร เปล่า เดี๋ยวพี่ให้คนไปเตรียมห้องพักให้ ทีกำลังจะเรียกแม่บ้านแถวๆนั้นให้มาพาแก้วไปยังหอพัก แต่กลับถูกหญิงสาวกอดแขนเอาไว้ซะก่อน ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แก้วขอนอนกับนาง เอ้ยยายกิ่งดีกว่า ได้ไหมจ๊ะ กิ่ง ประโยคท้ายหันมาทางน้องสาวด้วยสายตาดุๆ กิ่งตอบอย่างไม่เต็มใจนัก แต่แบบนี้ มันก็คงจะดีกว่าการที่ให้แก้วไปรบกวนทีมากกว่านี้ละนะ อีกอย่างเจ้าสัวสหชัยก็ยังไม่รู้เรื่องที่แก้วมาด้วย ไม่รู้ว่าพ่อของเธอจะรู้เรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า พาฉันไปห้องเธอหน่อยสิ นั่งรถไฟมาตั้งไกล ร้อนแทบแย่ เหนื่อยก็เหนื่อย อยากจะอาบน้ำให้สดชื่นจะตายอยู่แล้ว แก้วว่าพร้อมกับโบกมือขึ้นลงเพื่อพัดอากาศ แสดงให้น้องสาวรู้ว่าเธอร้อนมากแค่ไหน ได้สิ พี่ทีคะ เดี๋ยวกิ่งพาแก้วไปที่ห้องก่อนนะคะ เธอหันไปบอกกับว่าที่สามีของตนเอง ครับ ถ้างั้นพี่ขอไปคุยกับคุณพ่อก่อนนะ เจอกันตอนมื้อเย็นเลยนะครับน้องกิ่ง หลังจากที่ทีเอ่ยจบ ก็ต่างคนต่างแยกย้ายไปยังจุดหมายของตนเอง โอ๊ย กูจะอ้วก รักกันปานจะกลืนกิน แก้วแขวะ เอากระเป๋าไปถือให้กูหน่อย หนักจะตายอยู่แล้ว เมื่อว่าจบก็โยนกระเป๋าสัมภาระใบโตไปให้กิ่ง พร้อมกับคำพูดคำจาที่เปลี่ยนไป เมื่อเดินห่างทีออกมาได้สักระยะ แล้วเธอจะแบกมาทำไมเยอะแยะ คิดจะมารบกวนคุณพ่อกับพิธีนานแค่ไหนเนี่ย กิ่งขมวดคิ้วมุ่น เชอะคุณพ่องั้นเหรอ <laughs> ตอแหล เพิ่งจะมาอยู่ได้ไม่นาน ก็เรียกเขาว่าพ่อซะละ กูอยากอยู่นานแค่ไหนมันก็เรื่องของกูป้าอีกิ่ง มึงไม่ใช่เจ้าของบ้านสักหน่อย ไม่ต้องมาสะเอะถาม แก้วว่าเสียงสะบัด แต่เราก็ควรเกรงใจเขานะแก้ว เราเป็นแค่ผู้อาศัยนะ แฝดน้องเตือนสติ มึงอย่าทำให้กูอารมณ์เสียได้ไหมอีกิ่ง มีหน้าที่พากูไปห้องก็พอละ อย่าสอดรู้สอดเห็นให้มันมากนัก เดี๋ยวกูตบปากให้หรอก หลังจากนั้นบทสนทนาของทั้งสองฝาแฝดก็จบลง กิ่งได้แต่ก้มหน้าก้มตา แบกกระเป๋าของแก้วไปยังห้องนอนของตนเอง อย่างกล้ำกลืนฝืนทน เธอไม่อยากให้แก้วมาที่นี่เลย เพราะเธอรู้สึกไม่ปลอดภัยและเป็นกังวล ไม่รู้ว่าแก้วจะก่อเรื่องอะไรอีกไหม ฝ่ายของทีก็นำเรื่องนี้ไปบอกบิดา ซึ่งเจ้าสัวสหชัยนั้นรู้เรื่องแล้ว เนื่องจากดนโทรมาบอกเขาเมื่อสักครู่ ว่าแก้วอาจจะมาที่นี่ นั่นทำให้สองพ่อลูกถึงกับกุมขมับ จะไล่ก็ไม่ได้ เพราะยังไงแก้วก็เป็นลูกสาวของดน เพื่อนสนิทของเขา ซ้ำยังเป็นพี่สาวฝาแฝดของกิ่งอีกต่างหาก ถึงแม้ว่าดนจะบอกให้สองพ่อลูกไล่แก้วกลับบ้านเลยก็เถอะ แต่เจ้าสัวกับลูกชายจะทำแบบนั้นได้อย่างไรกัน ตกเย็น อาหารมื้อค่ำของครอบครัวกิจเลิศ จะเริ่มเวลา 18:30 น.อาหารหน้าตาน่าทานหลายเมนู วางเรียงรายอยู่บนโต๊ะ แก้วได้แต่นึกริษยาน้องสาวอยู่ในใจ ว่าตลอดเวลาที่มาอยู่ที่นี่ ชีวิตของกิ่งดีกว่าเธอขนาดนี้เลยเหรอ ทั้งอาหารการกินที่หลับที่นอน รวมไปถึงเสื้อผ้าและข้าวของเครื่องใช้มากมายนั้น ล้วนแล้วแต่ราคาแพงกว่าของเธอหลายเท่า ความอิจฉาริษยายิ่งมีมากขึ้นไปอีก เมื่อเห็นว่าภายในห้องนอนของกิ่งนั้น มีทุกอย่างที่เธอใฝ่ฝัน ทุกอย่างที่มันควรจะเป็นของเธอ หากกิ่งไม่แย่งความสนใจของทีไป ไม่รู้ว่ากิ่งใช้เล่ห์เหลี่ยมมารยาแบบไหน ถึงได้ทำให้ทั้งทีและเจ้าสัวสหชัยหลงรัก ยิ่งระหว่างทานอาหาร ทั้งสามคนยังได้พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน กิ่งที่มีท่าทีเขินอายอยู่ตลอดเวลา กับทีที่เอาใจใส่เธอเป็นอย่างดีนั้น ทำให้แก้วต้องกล้ำกลืนฝืนยิ้มออกไป ทั้งที่ในใจมันร้อนระอุ จนแทบจะกระเดือกข้าวในจานไม่ลง แม้ว่าอาหารพวกนี้จะน่าทานและแพงมากแค่ไหนก็ตาม มีความสุขกันให้เต็มที่ล่ะ อีนางตัวดี ถึงคราวกูเมื่อไหร่ มึงจะได้กลับไปนอนเน่าตายอยู่ที่บ้านนอกแน่ อีกิ่ง แก้วได้แต่คิดในใจ เช้าวันต่อมา พ่อคุยกับไอ้โดนเรื่องสินสอดแล้วนะหนูกิ่ง เจ้าสัวสหชัยเอ่ยกับว่าที่ลูกสะใภ้ของตนเอง ค่ะ พ่อว่ายังไงบ้างคะ หวังว่าคงจะไม่เรียกเยอะนะ กิ่งไม่อยากให้การแต่งงานครั้งนี้ต้องมาสิ้นเปลืองเงินของคุณพ่อกับพี่เทียค่ะ เธอเอ่ยออกไปตามตรง สีหน้าเต็มไปด้วยความกังวล เพราะเธอไม่เคยคาดหวังที่จะได้อะไรจากการแต่งงานครั้งนี้เลย ที่เธอแต่งก็เพียงเพราะรักทีเท่านั้น ไอ้ดนน่ะเหรอ มันไม่ได้เรียกร้องอะไรเลย แต่พ่ออยากให้เอง ลองฟังดูสักหน่อยนะ เผื่อหนูกิ่งอยากจะขออะไรเพิ่ม เจ้าสัวว่า ค่ะพ่อ เธอได้แต่นึกในใจว่าจะอยากได้อะไรเพิ่มอีก เพราะรู้อยู่แล้ว หากคนรวยอย่างเจ้าสัวสหชัย เป็นคนเสนอเองทั้งที มันจะต้องมีมากมายกว่าที่คนทั่วไปจะเรียกแน่นอน สินสอดที่พ่อจะให้ครอบครัวของหนูกิ่ง มีเงิน 25 ล้าน เท่ากับอายุหนูกิ่ง โฉนดที่ดินของไร่ที่เชียงใหม่ 30 ไร่ เท่าอายุของเจ้าที บ้านหนึ่งหลังที่เชียงราย สำหรับให้ไอ้ดนกับแก้วได้ย้ายไปอยู่ แล้วก็ทองคำแท่งอีก 59 บาท ตามอายุของไอ้ดน เจ้าสัวสหชัยร่ายยาว ซึ่งกิ่งนั้นช็อกไปตั้งแต่ได้ยินจำนวนเงินแล้วด้วยซ้ำ เท่านี้น้อยไปหรือเปล่าลูก หนูกิ่งอยากได้อะไรเพิ่มอีกไหม โรงงานสักที่ดีหรือเปล่า ไม่ค่ะ พอแล้วค่ะคุณพ่อ เท่านี้ก็มากเกินไปแล้วสำหรับกิ่ง มันมีค่ามากกว่าชีวิตกิ่งทั้งชีวิตด้วยซ้ำค่ะ กิ่งแทบอยากจะร้องไห้ เมื่อเห็นว่าเจ้าสัวสหชัยนั้น ให้เธอกับครอบครัวมากมายขนาดนี้ พูดอะไรของเราน่ะกิ่ง ชีวิตกิ่งมีค่ามากกว่าทรัพย์สินทั้งหมดในชีวิตพี่อีกนะ อย่าด้อยค่าตัวเองแบบนั้นสิครับ ทีเอ่ยพลางโอบไหล่ของหญิงสาวเอาไว้ นั่นสิลูก เพราะพ่อมองว่าหนูกิ่งมีค่ากับพวกเรามาก พ่อเลยคิดว่าของแค่นี้มันยังน้อยไปด้วยซ้ำ ไม่หรอกค่ะ มันมากพอแล้ว กิ่งขอบคุณมากๆเลยนะคะ กิ่งเอ่ยทั้งน้ำตานองหน้า เธอตั้งใจจะยกสินสอดทั้งหมดให้ผู้เป็นบิดา เพราะเธอไม่ต้องการมันอยู่แล้ว แก้วที่แอบยืนฟังอยู่หน้าห้องรับแขก ได้แต่มองไปทางกิ่งด้วยความคับแค้นใจ ถ้าเธออยู่ตรงนั้นแทนกิ่ง ทั้งหมดนั่นก็จะต้องเป็นของเธอ แถมยังสามารถเรียกเพิ่มได้เรื่อยๆอีก ทำไมกันนะ ทำไมถึงไม่เป็นเธอ จะเรียกร้องเงินรายเดือนอีกสักเดือนละ 4-5 แสน เอาไว้ช้อปปิ้งให้สะใจไปเลย ช่วงบ่าย วันนี้มีงานเลี้ยงแสดงความยินดีกับการมั่นหมายของที ผู้เป็นรองประธานบริษัทและกิ่ง กิ่งเคยได้มาที่บริษัทกิจเลิศอยู่ 2-3 ครั้งก่อนหน้านั้น และทุกๆคนก็ชอบกิ่งเป็นอย่างมาก เพราะเธอทั้งน่ารัก นอบน้อม จิตใจดี และมีมารยาท มีสัมมาคารวะ แม้จะเป็นคู่หมั้นของท่านรองประธาน แต่เธอกลับไม่ถือตัวเลยสักนิด พูดคุยกับพนักงานในบริษัทอย่างถ่อมตัวเสมอ จึงไม่แปลกเลยที่ทุกคนจะรักใคร่และเอ็นดูเธอ พาฉันไปห้องน้ำหน่อยสิ แก้วเอ่ยกับกิ่ง วันนี้เธอเองขอตามมาด้วย พร้อมกับแผนการบางอย่างในใจ สักครู่นะคะพี่ที กิ่งพาแก้วไปเข้าห้องน้ำก่อน เธอหันไปเอ่ยกับว่าที่สามี ให้เลขาพาไปก็ได้นี่แก้ว ทีเอ่ยด้วยความไม่พอใจนัก ขอตามมาเองแท้ๆ ยังทำตัวเอาแต่ใจอีก ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แค่นี้เอง กิ่งพาไปได้ กิ่งห้ามทับ เพราะเธอไม่อยากมีปัญหา ดูจากสายตาของแก้ว เธอก็น่าจะไม่พอใจน่าดูแล้ว จากนั้นสองสาวก็พากันเดินออกมานอกห้องทำงาน แต่เมื่อเดินไปได้เพียงแค่ครึ่งทาง แก้วก็หยุดเดินและเอ่ยกับกิ่ง ฉันเปลี่ยนใจแล้ว พาไปชงกาแฟที่ห้องกาแฟหน่อยสิ ฉันอยากดื่มกาแฟมากกว่า อ้าว แล้วไม่อยากเข้าห้องน้ำแล้วหรอ กิ่งถามด้วยความสงสัย เออน่ะ ไม่ปวดแล้ว อยากกินกาแฟมากกว่า มึงก็หัดชงกาแฟไปเอาใจผัวบ้างสิ พี่ทีเขาน่าจะชอบนะ แก้วเอ่ย บับบ้า เรายังไม่ได้แต่งงานกันเลยนะ จะเรียกว่าผัวได้ยังไงกัน กิ่งปรามด้วยใบหน้าแดงซ่าน แต่ก็แอบสนใจเรื่องการชงกาแฟไปให้ที กิ่งเปลี่ยนเส้นทางพาแก้วเดินมายังห้องชงกาแฟ ซึ่งภายในห้องนั้นก็มีพนักงานอยู่ 2-3 คนที่เดินสวนออกมาพอดี พวกเขายิ้มให้กิ่ง แต่กลับไม่สนใจแก้วเลย เพราะเพียงกาลเทศะในการแต่งตัวก็ดูออกแล้วว่าไม่น่ายุ่งด้วย มองอะไรนักหนาวะ ไม่เคยเห็นคนสวยหรือไง อีพวกลูกจ้าง แก้วปากไวด่าพนักงานที่เดินผ่านตนไปจนกิ่งต้องปราม แก้ว ไม่เอาสิ ไปว่าพวกเขาทำไมกัน ชิ ทำเป็นนางเอกไปได้ แก้วได้แต่ทำปากยู่ใส่กิ่งด้วยความรำคาญ กิ่งที่เห็นแบบนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไร เธอหันไปชงกาแฟเพื่อที่จะนำไปให้ทีตามคำแนะนำของพี่สาวฝาแฝด แต่ด้วยความเหม่อลอยนั้นทำให้เธอไม่รู้ตัวเลยว่าอันตรายกำลังจะเกิดขึ้นกับเธอ กิ่ง เสียงของทีตะโกนลั่นขึ้น เมื่อเขาเห็นว่าทั้งคู่มานานแปลกๆ และพอดีกับที่พนักงานบ่นกันตอนเดินสวนกับเขาทำให้เขานึกเอะใจขึ้นมา อ้าย สิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าทีคือการที่แก้วกดน้ำร้อนจัดจากกาน้ำร้อนด้านหลังกิ่ง ใส่แก้วใบใหญ่แล้วสาดมาทางกิ่ง โชคดีที่ทีนั้นดึงหญิงสาวหลบการประทุษร้ายจากแก้วได้ทัน ไม่อย่างนั้นน้ำร้อนเดือดๆนั่นคงถูกสาดเข้าหน้ากิ่งเต็มๆ แก้วทำแบบนี้ไปทำไมกัน ทีตวาดดังลั่นด้วยความโกรธจัด เขาไม่คิดเลยว่าฝาแฝดพี่น้องคลานตามกันออกมาแท้ๆ ยังจะทำร้ายกันแบบนี้ได้ลงคอ พี่ทีมันเกิดอะไรขึ้นกันน่ะ กิ่งที่ยังคงงุนงงและคนตกใจเอ่ยถาม ก็แก้วน่ะสิจะสาดน้ำร้อนใส่เราถ้าพี่ไม่ช่วยไว้อ่ะ คงจะแย่ไปแล้ว จริงเหรอแก้ว กิ่งไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ได้ยินถึงแม้ว่าเธอจะมองว่าแก้วเลวร้ายไปบ้างแต่ก็ไม่เคยนึกเกลียดชังเลยสักครั้ง ก็เออสิ พี่ทีอยากรู้เหรอคะว่าทำไมแก้วถึงทำแบบนี้ ก็เพราะว่ามันแย่งทุกอย่างไปจากแก้วไงคะ ทุกๆอย่างทั้งความรักความสนใจเงินทองอนาคต สิ่งที่มันมีในตอนนี้ควรจะเป็นของแก้วมากกว่า ทั้งๆที่แก้วมีดีกว่ามัน แก้วแหวลั่น ใช่แก้ว เธอมีดี แต่แค่ภายนอกเท่านั้นนะ กิ่งเองก็หน้าตาเหมือนเธอรูปร่างเหมือนเธอทุกอย่าง เธอไม่สงสัยบ้างเหรอ ว่าทำไม คนอื่นเขาถึงได้รักกิ่งมากกว่าเธอ เงียบแก้วไม่โต้ตอบอะไรออกมา ภายในไง จิตใจรวมไปถึงสันดานของเธอมันเน่าเฟะไปหมดแล้ว ทีเอ่ยเขาดึงตัวกิ่งมาโอบกอดเอาไว้เพราะไม่อยากให้เธอมองหน้าแฝดผู้พี่อีกแล้ว ไม่งั้นก็คงจะใจอ่อนอยู่เรื่อย ไม่ อีนั่นมันไม่ควรได้ยืนตรงนั้น ตรงที่ที่ควรจะเป็นของแก้ว หญิงสาวโวยวายอย่างไม่ยอมแพ้ ทีที่เห็นว่าไม่ว่าอย่างไรเธอก็คงไม่ได้สติคืนมาง่ายๆจึงตัดสินใจกดโทรศัพท์หารปภ.บริษัท แล้วเรียกให้มาจับตัวของแก้วไปส่งตำรวจ ต้องใช้ไม้แข็งแบบนี้ล่ะ ไม่งั้นคงคิดไม่ได้ ส่วนเรื่องประกันตัวเขาค่อยไปจ่ายให้ลุงดนทีหลังตอนที่ดนมารับบุตรสาวกลับไป พี่ที พี่จะทำกับแก้วแบบนี้ไม่ได้นะไม่อ้ายปล่อยฉันนะ แก้วดีดดิ้นสุดชีวิตแต่ก็ไม่สามารถหลุดพ้นได้ เธอกรีดร้องเป็นการใหญ่ จนคนทั้งบริษัทต่างมองด้วยความสนอกสนใจ หลังจากเหตุการณ์สงบผ่านไปเรียบร้อยแล้ว ทีจึงได้ตรวจเช็คอาการของกิ่งว่ามีบาดแผลตรงไหนอีกหรือไม่ จนมั่นใจว่าเธอปลอดภัยเขาจึงได้วางใจ เรื่องราวเลวร้ายต่างๆผ่านไปแก้วถูกดลสั่งห้ามออกไปจากบ้านเด็ดขาด ถึงขั้นยึดโทรศัพท์ หรือแม้กระทั่งข้าวของมีค่าไปล็อกกุญแจเก็บไว้ในโกดังเก็บของเลยทีเดียว เพราะเหตุการณ์ในครั้งนี้มันหนักหนาเกินกว่าจะเยียวยา ในตอนที่ผู้เป็นพ่ออย่างเขาได้ยินว่าบุตรของตนเองคิดจะทำร้ายกันดนถึงขั้นเข่าอ่อน เขาไม่เคยเลี้ยงลูกให้โตมาเป็นคนเห็นแก่ตัวเช่นนี้ ไม่เคยสั่งสอนให้เกลียดชังหรือชิงดีชิงเด่นกันเลยสักครั้ง แล้วเหตุใดแก้วถึงได้ร้ายกาจเพียงนี้ ในงานแต่งของกิ่งและทีเอง แก้วก็ไม่ได้เชิญให้ไปร่วมงาน ด้วยเหตุผลเรื่องความปลอดภัยของเจ้าสาว จึงทำให้มีเพียงดลผู้เป็นบิดาเท่านั้น ที่ได้ไปร่วมงานในฐานะญาติฝ่ายเจ้าสาว และหลังจบพิธีแต่งงาน ดลก็พาแก้วย้ายไปอยู่ที่เชียงราย อันเป็นสินสอดของกิ่ง เพื่อขัดเกลาจิตใจและสั่งสอนแก้วสมัย เพราะไม่ว่าพ่อแม่ที่ไหนก็ไม่มีใครอยากให้ลูกเลือกเดินทางผิดอยู่แล้ว พี่รักกิ่งนะครับ ทีเอ่ยกับกิ่ง พร้อมทางโน้มหน้าเข้าไปหอมหน้าผากคนในอ้อมกอดของตนเองเบาๆ กิ่งก็รักพี่ทีค่ะ กิ่งตอบด้วยความเขินอาย ไหนๆเราก็แต่งงานกันแล้ว กิ่งคิดไว้หรือยังว่าอยากจะมีลูกสักกี่คน คำถามของทีทำเอากิ่งหน้าแดงแปรด มาไม่เร็วไปหน่อยหรอคะ เธอถามกลับอายๆ ไม่เร็วหรอกครับ โธ่น้องกิ่ง น้องกิ่งอ่ะเพิ่งจะ25แต่พี่นี่สิ อีก5 ปีก็จะทำไม่ไหวแล้วนะ ทีกล่าวติดตลก พี่ทีแข็งแรงจะตายค่ะ ขนาดเมื่อคืนยัง กิ่งเว้นคำพูดเอาไว้ ใบหน้านวลแดงซ่านหนักกว่าเดิมหลายเท่า เมื่อคืนทำไมเหรอครับ หืม ใบหน้าคมคายยื่นเข้าไปใกล้อีกฝ่าย จนแทบจะแนบชิด มาไม่มีอะไรค่ะ กิ่งรีบเบือนหน้าหนี เมื่อรู้ว่าตนเผลอพูดอะไรออกไป เธอดิ้นอยู่ในอ้อมกอดของทีอยู่พักใหญ่ แต่ก็ไม่สามารถหนีได้พ้น เพราะอ้อมแขนแข็งแรงนั้น โอบกอดเธอไว้อย่างแนบแน่น ถ้างั้น ลองดูดีไหมครับ ทีถาม บ้า นี่กลางวันแสกๆนะคะพี่ที มือเรียวตีไหล่ผู้เป็นสามีไปเบาๆ 2-3 ที <laughs> ไม่ได้หรอกครับ เสียงทุ้มขำในลำคอ ก็ได้แหละค่ะ สุดท้ายเธอก็ยอมเขาอีกแล้ว นี่แหละ สาเหตุที่ทำให้ทั้งคู่ ตื่นตอนตะวันสายโด่งอย่างเช่นในเช้านี้2 เดือนต่อมา พี่ที คุณพ่อคะ กิ่งวิ่งหน้าตื่นมาหาทั้งคู่ ที่กำลังทำหน้าเคร่งเครียดอยู่บนโซฟาตัวใหญ่ เป็นยังไงบ้างลูก เจ้าสัวสหชัยถาม เขากลัวเหลือเกิน ว่าจะไม่เป็นอย่างที่คิด คือ กิ่งทำท่าอึกอักพูดไม่ออก คืออะไรกิ่ง บอกพี่มาเถอะ ไม่ต้องกลัว ยังไงพี่ก็รักกิ่งเสมอนะ ทีเองก็เครียดไม่แพ้กัน คือ2 ขีดค่ะ มือเรียวยื่นที่ตรวจครรภ์ไปให้ผู้เป็นสามีดู ก่อนที่ใบหน้าหวานจะเผยยิ้มออกมา กิ่ง พ่อหัวใจจะวายเอานะลูก นึกว่าจะไม่ได้อุ้มหลานซะแล้ว เจ้าสัวสหชัยเอ่ยพร้อมถอนหายใจด้วยความโล่งอก พี่รักเธอที่สุดเลย รักลูกของเราด้วยครับ ทีเข้าไปกอดกิ่งไว้ด้วยความดีใจ ในที่สุดเขาก็จะได้เป็นพ่อคนสักที ช่วงหลังๆมานี้กิ่งอาเจียนบ่อย ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง ดูเพลียๆ ซ้ำยังเหม็นอาหารที่เคยชอบอีกต่างหาก นั่นทำให้ทุกคนนึกสงสัยว่า หรือตระกูลกิจเลิศกำลังจะมีสมาชิกใหม่ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริง แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลให้แน่ใจ พร้อมกับพาเธอไปฝากครรภ์ด้วย กิ่งมีนิสัยร่าเริงขึ้นเยอะ ขี้เล่นขึ้น เพราะเธอมีความสุขอยู่ตลอดเวลา ที่ได้อยู่กับทีในฐานะภรรยา เขาดูแลประคบประหงมเธออย่างดี ไม่เคยขาดตกบกพร่องในหน้าที่ของสามีเลยแม้แต่น้อย ซึ่งนั่นก็รวมถึงการทำลูกด้วย จึงไม่แปลก หากเธอจะติดไว้ขนาดนี้ ซึ่งเมื่อได้รู้แล้วว่าตอนนี้ในร่างกายของกิ่งกำลังมีอีกหนึ่งชีวิตน้อยๆถือกำเนิดขึ้น คนรอบตัวจึงระวังกับการใช้ชีวิตของกิ่งมากขึ้น พื้นในห้องนอนและห้องน้ำชั้นหนึ่งถูกปูพรมยางทั้งหมด ส่วนห้องนอนที่เดิมเคยอยู่ชั้นสอง ที่ก็พาย้ายลงมาอยู่ชั้นหนึ่ง เพราะหากท้องโตกว่านี้ การขึ้นลงบันไดคงเป็นเรื่องอันตรายสำหรับคนท้องอย่างกิ่ง ยิ่งเมื่อดน หลังจากทราบเรื่อง เขาก็รีบบึ่งมาหาลูกสาวทันที เพื่อรับขวัญหลานตั้งแต่ที่หลานยังไม่ทันได้ลืมตาดูโลกด้วยซ้ำ หลังๆมานี้ดนบอกว่าแก้วทำตัวดีขึ้นเยอะ เพราะยอมทำงาน และเลิกทำนิสัยดูถูกคนอื่น เอาแต่ใจ รวมถึงใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายแล้ว จริงๆแก้วนั้นอยากจะมาขอโทษกิ่งด้วยตัวเอง แต่เพราะกิ่งนั้นกำลังท้องอยู่ ที่จึงไม่อยากให้ภรรยาต้องมีความเครียด รวมถึงยังไม่ไว้ใจแก้วด้วย กลัวว่าอีกฝ่ายจะทำอันตรายภรรยาของเขาอีก จึงรับรู้เรื่องของแก้ว แต่ยังไม่อนุญาตให้แก้วมาหาที่นี่ วันเวลาล่วงเลยจากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นเกือบปี จนในที่สุด ทารกน้อยก็ได้คลอดออกมาลืมตาดูโลก ซึ่งเด็กคนนี้เป็นเพศชาย มีชื่อว่าทัชชน เด็กน้อยหน้าตาน่ารักน่าชังเสียจนใครเห็นก็อดใจไม่ได้ที่จะหลงรัก เขาดูเหมือนกับทีตอนเด็กๆไม่มีผิด ยิ่งยามที่นอนหลับด้วยแล้ว ยิ่งหน้าเหมือนกัน หลังคลอด ทีก็แทบจะไม่ให้กิ่งจับต้องอะไรอีกเลย เธอมีหน้าที่ปั๊มนมลูก แล้วก็ให้นมลูกเท่านั้น แล้วก็จะมีบ้างที่เอาลูกเข้าเต้าเป็นบางครั้ง นอกนั้นที่จัดการเองทั้งหมด โดยไม่ยอมจ้างพี่เลี้ยง เขาทำถึงขั้นเว้นวันเข้าบริษัท เพื่ออยู่บ้านดูแลเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ลูกเลยทีเดียว ส่วนงานที่ค้างก็เคลียร์ตอนกลางคืนเอา ท่านผู้ฟังขาจะบอกว่าตอนที่ 4 จบลงไปแล้วนะคะ แต่อย่าพึ่งค่ะ เพราะว่าแอดมินมีตอนพิเศษมาฝากด้วย เอาเป็นว่าติดตามกันต่อในคลิปหน้าแล้วกันนะคะ ว่าตอนพิเศษจะหวานแหววมากน้อยแค่ไหน จะมีเด็กๆมาวิ่งเล่นด้วยหรือเปล่า มาลุ้นกันต่อในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ